ตำนานเทพเปิดโลกแห่งเทพเจ้ากรีก
สายน้ำแห่งนรก พรมแดนระหว่างความเป็นและความตาย คืนนี้ที่ World of Myths เราจะกลับลงไปสู่ดินแดนของฮาดีสอีกครั้ง เราจะล่องเรือไปตามเส้นเลือดของโลกใต้พิภพ สายน้ำทั้งห้าที่ไม่ได้ไหลด้วยหยาดน้ำค้างหรือน้ำฝน แต่ไหลด้วยความรู้สึก ความทรงจำ และพันธสัญญาที่มนุษย์ทิ้งไว้เบื้องหลัง หลับตาลง จินตนาการว่าคุณกำลังยืนอยู่บนริมฝั่งที่หมอกลงจัด เสียงพายกระทบน้ำดังขึ้นเป็นจังหวะ เรากำลังจะเริ่มต้นการเดินทางผ่านสายน้ำแห่งนิรันดร์ สายน้ำสายแรกที่โอบล้อมยมโลกไว้ถึง7รอบคือ Styx สายน้ำที่มีสีดำสนิทเหมือนหมึก มันไม่ใช่แค่แม่น้ำ แต่มันคือเทพีองค์หนึ่งผู้จงรักภักดีต่อซุส น้ำในแม่น้ำ Styx มีพลังที่น่าสะพรึงกลัว หากมนุษย์สัมผัสจะเสียชีวิตทันที แต่หากเป็นเทพเจ้าที่ผิดคำสาบานต่อแม่น้ำสายนี้ พวกเขาจะต้องสูญเสียลมหายใจและเสียงไปนานถึง 9 ปี ความลับที่ซ่อนอยู่ คุณจำอะคิลีสได้ไหมคะ มารดาของเขาจุ่มเขาลงในแม่น้ำสายนี้ เพื่อให้ร่างกายคงกระพัน แต่น้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นี้กลับทิ้งจุดอ่อนไว้ที่ส้นเท้าของเขา Styx สอนเราว่า พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักมาพร้อมกับราคาที่ต้องจ่ายเสมอ แม่น้ำสายต่อมา Acheron สายน้ำแห่งความโศกเศร้า เมื่อวิญญาณมาถึงจุดลงทะเบียนเพื่อข้ามฟาก พวกเขาจะพบกับ Acheron สายน้ำที่กว้างใหญ่และนิ่งสงบจนดูเกรงขาม ที่นี่คือที่ทำงานของแครอน คนพายเรือผู้เงียบขรึม วิญญาณต้องจ่ายเงินทอง1เหรียญเป็นค่าจ้าง เสียงของแม่น้ำสายนี้คือเสียงกระซิบของความเสียดาย สิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำ สิ่งที่อยากบอกแต่ไม่ได้บอก Acheron คือบทเรียนเรื่องการพรากจาก มันเตือนให้เราเห็นคุณค่าของเวลาที่มีอยู่ ในขณะที่ลมหายใจยังไม่สิ้นสุด แม่น้ำสายที่3 Cocytus สายน้ำแห่งการร่ำไห้ ในส่วนที่ลึกและหนาวเย็นที่สุด มีสายน้ำที่ไหลผ่านเสียงสะอื้น คือ Cocytus น้ำในแม่น้ำสายนี้เย็นจัดจนเป็นน้ำแข็งบางจุด มันไม่ได้ไหลด้วยน้ำธรรมดา แต่มันคือหยาดน้ำตาของวิญญาณที่ไม่สามารถข้ามฟากได้ หรือวิญญาณที่ยังติดอยู่กับความทุกข์ทรมานใจ บรรยากาศ เสียงลมที่พัดผ่านแม่น้ำสายนี้จะฟังดูเหมือนคนร้องไห้เบาๆตลอดเวลา มันคือพื้นที่แห่งการสำนึกผิด และความโศกเศร้าที่ยังไม่ได้รับการปลดปล่อย แม่น้ำสายที่ 4 Phlegethon สายน้ำแห่งเปลวไฟ ตรงข้ามกับความหนาวเย็นของ Cocytus คือแม่น้ำแห่งไฟ Phlegethon สายน้ำที่ร้อนแรงและสว่างโชติช่วงท่ามกลางความมืด มันไม่ได้ไหลด้วยลาวา แต่มันคือความโกรธแค้นและเพลงแห่งการชำระล้าง มันไหลลงสู่ขุมนรกทาทารัส เพื่อจองจำผู้ที่ทำความผิดร้ายแรง ความร้อนของมันไม่ได้เผาไหม้ให้มอดไหมไป แต่เผาเพื่อให้วิญญาณนั้นตระหนักถึงสิ่งที่ตนเคยทำไว้ เป็นเปลวไฟที่ไม่มีวันดับ ตราบเท่าที่ความอาฆาตยังมีอยู่ในใจ สายน้ำสายที่ 5 Lethe สายน้ำแห่งความลืมเลือน คือจุดหมายสุดท้าย ก่อนที่วิญญาณจะไปสู่การพักผ่อนชั่วนิรันดร์ พวกเขาต้องมาที่ Lethe ชายฝั่งที่เต็มไปด้วยความสงบสุขที่สุด ฮาดีสจะอนุญาตให้ดวงวิญญาณดื่มน้ำจากที่นี่ เพียงจิบเดียว ความเจ็บปวด ความแค้น ความเศร้า และความรักที่เคยแบกรับมาทั้งชีวิตจะสลายไปสิ้น น้ำในแม่น้ำ Lethe คือความเมตตาของพระเจ้า เพราะมันทำให้คนตายไม่ต้องทรมานกับอดีต และทำให้พวกเขากลายเป็นวิญญาณที่บริสุทธิ์ เพื่อรอการเริ่มต้นใหม่ สายน้ำทั้งห้าสายนี้ ไหลวนอยู่ในตัวเราทุกคนในรูปแบบของอารมณ์ ความรัก ความโกรธ ความเศร้า และความลืมเลือน คืนนี้ก่อนที่คุณจะเข้าสู่นิทรา ลองปล่อยให้ความกังวลใจของคุณไหลไปตามน้ำ ให้แม่น้ำ Lethe ช่วยชะล้างความเหนื่อยล้าของวันนี้ทิ้งไป ให้คุณได้ลืมความวุ่นวาย และเหลือไว้เพียงความว่างเปล่าที่แสนสบาย หลับตาลง ปล่อยให้เรือของคุณลอยนิ่งอยู่ท่ามกลางดวงดาวที่สะท้อนบนผิวน้ำ ราตรีสวัสดิ์จาก World of Myths ตำนานก่อนนอน